ญพระอาจารย์ขันนะฮะปีพ.ศ 2470เป็นโลหะหล่อนะ เดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะ ปึ๊บอยากให้ศึกษากันนั่นแหละนะเห็นไหมในเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันจบๆพี่เพื่อนนะ การให้ความรู้กันนะมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงมันคิดได้เร็วกว่าเราเราก็ต้องคิดได้เร็วกว่ามันประมาณนั้นเลยนะดูดิพี่เพื่อนโอ้โหสมบูรณ์และสวยงามมากนะเนี่ย ดูดิโอ้โหนะเขาเก็บดีมากเลยเจ้าของเขาใช่ไหมสิ่งเราเห็นคืออะไรรอยตามดเห็นไหมยุบย่นยับย่อหดเหี่ยวเห็นไหมเนี่ย นะพระอาจารย์ขันนะเป็นพระ อยุธยานะครับนี่นะเอาเราดูเอา ผมไม่ได้สอนอะไรพี่เพื่อนตำหนิตำเหนอไม่เอาหรอกนะผมพยายามเน้นพี่เพื่อนก็คือธรรมชาติเพราะอย่างอื่นเขาทำได้หมดนะยิ่งพิมพ์มาก่อนเรียบร้อยเลยมวลสารตามมาเรียบร้อยเลยไม่เห็นเหรียญบางคนเขายังเล่นกันอยู่ในฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงพี่เพื่อนเขาถามเขาดิ คุณเอาโพสต์ไปฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงคุณไม่อายบ้างไงน่ะ เหรียญ2460 2468 2469พระกี่ปีน่ะนะโลหะยังฟิงอยู่โอ้ย นะเขาเรียกอะไรเพื่อน up to level แบบนั้นเลยนี่นะเอานี่นะให้ดูเอา เห็นไหมดูแล้วดูโลหะดิหล่อจะตายนะหลวงปู่ขันนะ นี่นะ พระพื้นที่นะฮะ สายเหนียวนะถ้าใครชอบสายเหนียวก็จัดไปนะเห็นไหม พระเก่าๆเขาจะมีลักทั้งหมดเลยพี่เพื่อนไหม เรามองอะไรต่อเห็นไหมพี่เพื่อนเห็นอะไรครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราดูอย่างเดียวว่าคือการเปลี่ยนแปลงของโลหะเห็นไหมเนี่ยนะเอาดูเนี่ย เห็นรอยตามดยังเนี่ยก็ดูเนี่ยนะไอ้พวกทำเกมเนี่ยทำได้ที่ไหนนะมันรีดมาได้ยังไงมีรอยตามดเนี่ย รอยตามดจะมาได้จะไหนเนี่ยเอาแค่นี้มันก็ตอบกันไม่ได้แล้วนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ทุกวันนี้มันไลฟ์กันที่ไหนพี่เพื่อน <coughs> นะ จริงๆไอ้พวกเซลล์ที่เซียนใหญ่เขาเล่นเขาถือน่ะ FC ส่งมาให้ผมดูเหมือนกันนะพี่เพื่อนอาจารย์เหรียญเขาแท้ไหมผมบอกแท้เหรียญที่เขาถือแต่มันแท้ อ้าวแล้วทำไม หลายๆท่านบอกเก๊ไอ้คำว่าเก๊ของเขาเนี่ยคือเก๊ที่เขาบอกว่าเอาเหรียญหล่อเนี่ยโลหะหล่อเนี่ยมาเล่นเป็นโลหะปั๊ม คือแบบนั้น แต่เหรียญที่เขาถือน่ะแท้ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแดงที่คุณบอย